สวัสดีครับสำหรับปฏิทินนวัตกรรมเกษตร ห้าสอง สัปดาห์ของทุเรียนนั้น จะเริ่มนับว่าเป็นสัปดาห์ที่หนึ่งเมื่อเราสังเกตสภาพของต้นทุเรียนที่เริ่มผลิดอก ซึ่งเราเรียกว่าระยะไข่ปลาตาปู นั่นก็คือการเริ่มต้นของการผลิดอกในช่วงระยะไข่ปลา ซึ่งใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณสักห้าวัน แล้วก็เข้าสู่ระยะตาปูอีกห้าวันต่อมา ซึ่งนับว่าเป็นช่วงแรกของการเจริญเติบโตของทุเรียนในสัปดาห์แรกต่อเนื่องถึงสัปดาห์ที่สองสำหรับทุเรียนในฤดูกาลปกติ การเริ่มต้นนับสัปดาห์ที่หนึ่งจะแตกต่างกันไปในแต่ละภาคของประเทศไทย ซึ่งสวนทุเรียนในพื้นที่ภาคตะวันออก จังหวัดระยอง จันทบุรี ตราดเนี่ยจะอยู่ประมาณช่วงสัปดาห์ที่สองนะครับของเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ในภาคเหนือ รวมไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะอยู่ในประมาณสัปดาห์แรกถึงสัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาคม ซึ่งก็จะช้ากว่าภาคตะวันออก ส่วนในภาคใต้เนี่ยจะช้ากว่าภาคอื่นๆเลยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณสัปดาห์ที่สามหรือสัปดาห์ที่สี่ของเดือนมกราคม จนถึงสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งเพื่อนชาวสวนจะต้องดูระยะของการเจริญเติบโต ตั้งแต่ช่วงระยะไข่ปลาตาปูในสัปดาห์ที่หนึ่งของนวัตกรรมเกษตร ห้าสอง สัปดาห์ ให้ตรงกับห่วงเวลาของสัปดาห์ในแต่ละเดือนของปีปฏิทิน ดังนั้นสภาพของต้นทุเรียนระยะสัปดาห์ที่หนึ่งของนวัตกรรมเกษตร ห้าสอง สัปดาห์นี้จะอยู่ในระยะที่เราเรียกว่าระยะไข่ปลา นั่นก็คือการเริ่มต้นของการออกดอกติดผลในช่วงแรกครับ ซึ่งระยะไข่ปลาเนี่ยมีระยะเวลาประมาณ ห้า วัน แล้วก็เข้าสู่ระยะตาปูอีกประมาณ ห้า วัน ซึ่งระยะตาปูเป็นระยะที่ตาดอกของทุเรียนเนี่ยมีการพัฒนาเริ่มแทงก้านดอกยาวออกมาจากระยะไข่ปลาจนเห็นดอกอ่อนนี่ชัดเจน ซึ่งดูลักษณะแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับตาของปูครับ ระยะไข่ปลาตาปูหรือสัปดาห์ที่หนึ่งต่อเนื่องถึงสัปดาห์ที่สองเนี่ยจะเกิดขึ้นภายหลังจากที่ทุเรียนพักตัวแล้ว และเราก็มีการเว้นการให้น้ำเพื่อให้แก่มามากแล้ว ประกอบกับช่วงนี้ครับ พื้นดินเนี่ยมักจะมีสภาพแห้งแล้งทำให้ต้นทุเรียนมีใบที่แก่นิ่งเร็วขึ้น แล้วก็พร้อมที่เข้าสู่ระยะไข่ปลาตาปูครับ เพื่อจะสวนต้องคอยสังเกตดูนะครับ ทุเรียนของเราเนี่ยแตกตาดอกหรือยัง ให้ไปดูตามกิ่งใหญ่ๆนะครับของต้นทุเรียน จะพบว่ามีการแตกตาดอกเป็นกลุ่มก้อนเป็นกระจุกกระจุก แรกๆก็จะมีสีเขียวคล้ายสีของกิ่งทุเรียนนะครับ ก็คือสีเขียวปนน้ำตาลโผล่ออกมา หลังจากนั้นก็จะเริ่มกลายสีเป็นสีเหลืองออกทองๆนะในระยะนี้ครับเราจะเรียกว่าระยะไข่ปลา การให้น้ำอย่างเพียงพอระยะนี้จะช่วยทำให้ตาดอกทุเรียนเราดีขึ้นครับ และถ้าต้นทุเรียนเราเนี่ยมีความสมบูรณ์มาก ใบแก่มักจะมีขนาดใหญ่ สีเขียวเข้มเป็นมัน แล้วก็ถ้าหากว่ามีการแตกใบอ่อน สองถึงสาม ครั้งในช่วงที่ผ่านมานะครับ การผลิตตาดอกก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้นครับ ช่วงนี้สำหรับทุเรียนพันธุ์เบา เช่นกระดุมเนี่ยก็เริ่มผลิดอกแล้วนะครับ แล้วถ้าความชื้นสัมผัสหรือสภาพความชื้นในเวลากลางวันและกลางคืนเนี่ยแตกต่างกันมากนะครับ ก็คือช่วงกลางคืนเนี่ยความชื้นสูง ถึง เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่พอเวลากลางวันความชื้นต่ำ ลงเหลือประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อากาศเช่นนี้ อาจจะทำให้ตาดอกทุเรียนของเราเนี่ยไม่สามารถพัฒนาได้ครับ จากค่าความชื้นสัมผัสที่มีความแตกต่างกันมากในช่วงกลางวันและกลางคืน รวมถึงถ้าหากว่าอากาศหนาวเย็น โดยอุณหภูมิในเวลากลางวันเนี่ยลดต่ำน้อยกว่า ยี่สิบห้า องศา จะเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งครับที่มีผลกระทบต่อการออกดอกและการพัฒนาของดอกทุเรียนของเรา เช่นเดียวกับไม้ผลชนิดอื่นๆอีกหลายชนิดครับโอกาสที่ดอกของทุเรียนเราเนี่ยจะหยุดการเจริญเติบโตและอาจจะแห้งฝ่อแล้วก็ไม่เกิดการเจริญเติบโตเป็นดอกอีกต่อไปในกรณีสภาพอากาศเช่นนี้ครับ เราต้องใช้เทคนิคพิเศษ ซึ่ง เราสามารถใช้ในการแก้ไขปัญหาในเวลาที่สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงก็คือหนาวเย็นในเวลากลางคืน แล้วก็ในเวลากลางวันนี่อุณหภูมิสูงครับแล้วก็ความชื้นต่ำเราก็มีเทคนิคในการดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับอันอย่างแรกเลยครับ เราก็ต้องให้น้ำแบบละอองฝอยเหนือต้นในเวลากลางวันครับเป็นการเพิ่มความชื้นลดอุณหภูมิที่สูงมากในเวลากลางวันลงเทคนิคการให้น้ำแบบนี้นะครับได้ผลมากครับกับไม้ผลหลายชนิดเลยนะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตของไม้ผลได้เนี่ยมากกว่าร้อยละสามสิบเลยนะครับ อย่างที่สองครับ เราต้องช่วยเร่งให้ตาดอกทุเรียนเนี่ยให้ผลิดอกออกเพิ่มมากขึ้นด้วยการพ่นปุ๋ยทางใบและก็ธาตุอาหารเสริมได้แก่ปุ๋ยเคมีสูตร สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก และอาหารเสริมเช่นพวกกรดอะมิโน รวมทั้งธาตุรองเช่นธาตุแคลเซียม ธาตุโบรอนแล้วก็ธาตุแมกนีเซียมได้นะครับในระยะไข่ปลาตาปูเนี่ยมักจะพบการทำลายของเพลี้ยไฟซึ่งทั้งตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยเนี่ย เพลี้ยไฟจะไปดูดกินน้ำเลี้ยงจากส่วนต่างๆของทุเรียนเรานะครับทำให้ยอดใบอ่อนหรือยอดอ่อนเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยแคระแกรนนะทำให้ใบหงิกใบงอโค้งแล้วก็เกิดอากาศที่ไหม้ที่ใบได้ครับและที่สำคัญครับถ้าเพลี้ยไฟเนี่ยไปทำลายที่ดอกตาอ่อนในช่วงนี้นะครับจะทำให้ตาดอกที่แห้ง เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ร่วงได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าหากพบเพลี้ยไฟน้อยๆเพื่อชาวสวนก็ตัดส่วนของตาดอกที่ถูกทำลายทิ้งไปได้แต่ว่าถ้าเพลี้ยไฟเนี่ยเริ่มระบาดรุนแรงเนี่ยต้องใช้สารป้องกันกำจัดแมลงครับ ที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟอย่างเช่นพวกอิมิดาโคพริดนะครับหรือ ฟิโปนิลอัตรา สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรหรือไม่ก็ใช้พวกคาโปซัลแฟนอัตรา สี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรได้นะครับนอกจากนั้นครับเพื่อจะสวนต้องหมั่นระวังโรคที่เกิดจากเชื้อราเช่นโรคใบจุด โรคใบไหม้แล้วก็โรคแอนแทรคโนสด้วย ในขณะเดียวกันครับก็อาจจะพบพวกโรคใบติดเข้าทำลายได้ในช่วงเวลาเดียวกันเพราะโรคเหล่านี้สามารถพบได้ครับทั้งในฤดูฝนแล้วก็ในฤดูแล้งแต่ว่าส่วนใหญ่ก็อาจจะพบในฤดูแล้งมากกว่าครับซึ่งถ้าหากว่าเราพบโรคเหล่านี้ก็ให้พ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราพวกอะซอกซีสโตบิน อัตรา สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือว่าพ่นพวกสารป้องกันกำจัดเชื้อราที่แนะนำโดยพวกนักวิชาการการเกษตร ในระยะตาปูนั้นน่ะเพื่อจะสวนต้องระวังนะ นอกจากพวกเพลี้ยไฟแล้วเนี่ยจะพบเพลี้ยไก่แจ้ ไรแดง แล้วก็หนอนกัดกินดอกอ่อนอีกด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องพ่นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชในแต่ละชนิดเอาไว้ด้วยครับ การใช้สารป้องกันกำจัดแมลงนั้นเนี่ยเพื่อจะสวนไม่ควรใช้สารเคมีชนิดหนึ่งชนิดใดซ้ำซ้ำซ้ำติดต่อกันหลายครั้งครับ เพราะว่าจะทำให้พวกแมลงศัตรูพืชเนี่ยสร้างภูมิต้านทานและเกิดการดื้อยาขึ้นมาได้ครับ